อ่ะจากเรื่องของจะเรียกว่าบ่อนแบบนี้ก็ไม่เชิงนะมันเป็นบ่อนลอยมันเป็นน่าจะเป็นแก๊งมิจฉาชีพมากกว่าแล้วหลอกคน
อืมแต่ก็ได้เตือนคนเหมือนกันนะบางทีเข้าไปในงานงงงานวัดเอาคนมาหลอกเราต้องเอามือถือถ่าย
ครับ เออ ดีฮะ ต่อไปถ้าใครจะมาบอกว่าน้องโง่เฮงดีวางเงินแทนพี่หน่อยหรือหยิบซื้อของอะไรแทนพี่หน่อยอย่าทำเด็ดขาด
อะไรที่มันกีมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวเอ๊ะไว้ก่อนคุณผู้ชม
ครับ ฮะหรือว่าบางทีเหมือนสูตรคล้ายๆเหมือนแก๊งตกทองอ่ะเออระวังให้ดีๆก็ที่แบบเจอทองตกอยู่ไงแล้วเสร็จแล้วก็เก็บปุ๊บอ่ะน้องเอาทองไปอะไรเงี้ยพี่เอาแค่เงินสดพอน้องอะไรเงี้ยจำได้ไหม
เนี่ยเรื่องเงินและเรื่องทองด้วยอะไรที่เกี่ยวกับของมีมูลค่าระวังไว้เลย
เออ ใช่ ครับ ให้สงสัยไว้ก่อนว่าน่าจะมีมิจฉาชีพนะครับทีนี้ไปอีกหนึ่งประเด็นสำคัญไปดูมิติใหม่ของปปงต้องยอมรับจริงๆนะครับว่าสำนักงานปปงณตอนนี้อาจจะ มีชื่อเสียงไม่ค่อยจะสู้ดีในเชิงของภาพลักษณ์นะครับเนื่องจากว่าช่วงที่ผ่านมาเจอจอมแฉอย่างคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์เปิดเปิง เปิดโปงความไม่ชอบมาพากลหลายเรื่องจนเคยมีผู้บริหารระดับสูงบางท่านต้องลาออกไปแม้ว่าจะบอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัวมากกว่านะครับแต่ณตอนนี้ด้วยความที่เลขาธิการปปงคนใหม่ซึ่งผ่านความเห็นชอบจากวุฒิสภาเข้ามารับตำแหน่งแล้วนะครับก็คือคุณเทพสุบวรโชติดาราแล้วท่านก็ต้องการจะฟื้นความเชื่อมั่นของสำนักงานปปงให้ประชาชนเชื่อใจกลับมาอีกครั้งตอนนี้สำนักงานปปงครับจัดแถลงข่าวผลการดำเนินงานเป็นระยะและจะประเดิมงานครั้งแรกวันนี้ในการแถลงข่าวนะครับจะมี สิบโมงวันนี้ที่สำนักงานปปงเชิงสะพานหัวช้างครับนำทีมโดยคุณวิทยานิติธรรมหัวหน้าหน่วยกองกฎหมายในฐานะโฆษกปปงท่านจะเปิดตัวทีมโฆษกจริงๆเปิดไปแล้วทีมโฆษกเปิดตัวไปไม่ไม่นานแล้วแต่เดี๋ยวจะมาทำหน้าที่รายงานคดีสำคัญสำคัญเกี่ยวกับการยึดอายัดทรัพย์ที่สำนักงานปปงจะแถลงประเดิมในครั้งแรกนั่นก็คือคดีนี้เลยครับคดีของอดีตพระอาจารย์คมอภิวโรจำกันได้ไหมฮะพระหนุ่มรูปหล่อเทศเก่งนะครับจริงๆตอนนี้ต้องเรียกว่านายคมคงแก้ววัยสามสิบเก้าปีอดีตพระหนุ่มสายวิปัสสนากรรมฐานชื่อดังแห่งวัดป่าธรรมคีรีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาซึ่งเมื่อไม่กี่เดือนก่อนถูกเจ้าคณะปกครองสั่งปลดจากตำแหน่งประธานสงฆ์วัดป่าธรรมคีรีแล้วถูกตั้งคณะกรรมการตรวจสอบทรัพย์สินจนเจ้าตัวแอบสึกไปอย่างเงียบๆและถูกดำเนินคดียักยอกเงินวัดทั้งเงินสดและทองคำแท่งเชื่อไหมครับว่าสำนักงานปปงยึดทรัพย์มาทั้งหมดนะครับสามร้อยหนึ่งล้านบาท
สามร้อยกว่าล้านอะ
โอ้โหเป็นเป็นพระรวยจังหู้เลยนะครับโดยจะมีการแถลงรายละเอียดวันนี้ครับรวมถึงคดีพนักงานออนไลน์รายใหญ่ซึ่งสังคมพนันออนไลน์ด้วยนะครับซึ่งสังคมให้ความสนใจแล้วก็มีการอายัดทรัพย์อีกหลายสิบล้านบาทเดี๋ยวมาดูผลงานปปงที่อายัดทรัพย์ตกเป็นเงินของแผ่นดินวันนี้มีอะไรบ้างรอติดตาม
ค่ะทีนี้พาไปดูอีกหนึ่งข่าวนะคะคุณผู้ชมเรื่องของการแต่งตั้งที่ปรึกษายังมีมาอยู่เรื่อยๆนะคะเมื่อวานนี้มีการแต่งตั้งเจ้ากรมบอยค่ะเป็นที่ปรึกษาของรองนายกสมศักดิ์เทพสุทินนะคะซึ่งต้องบอกว่าคุณสมศักดิ์เองเนี่ยก็รับผิดชอบสอบตใช่ไหม ล่าสุดนะคะเมื่อวานนี้มีการแต่งตั้งพลเอกประชาพัฒน์วัจนรัตน์เป็นที่ปรึกษาของรองนายกรัฐมนตรีนะคะโดยลงนามในคำสั่งรองนายกรัฐมนตรีนะคะลงวันที่ สิบสอง ตุลาคมมีอำนาจหน้าที่ให้คำปรึกษาและเสนอแนะข้อต่างๆที่เป็นประโยชน์ในการบริหารราชการและก็ปฏิบัติหน้าที่ตามที่รองนายกรัฐมนตรีมอบหมายถึงแม้ว่าในคำสั่งจะไม่ได้ลงรายละเอียดนะคะว่าพลเอกประชาพัฒน์จะรับผิดชอบงานด้านไหนแต่ข่าววงในแย้มมาว่ารองนายกสมศักดิ์จะให้ช่วยดูแลงานด้านสอบต.และกอมรกอรมนภาคสี่ส่วนหน้าซึ่งก็ถือว่าสำคัญไม่ใช่เล่นเลยงานนี้จึงน่าสนใจเป็นอย่างมากนะคะว่าพลเอกประชาพัฒน์เป็นใครมาจากไหนกันแน่เพราะฉะนั้นพาไปเปิดประวัติแล้วก็เส้นทางชีวิตราชการหน่อยนะคะของพลเอกประชาพัฒน์วัจนรัตน์นะคะหรือว่าเจ้ากรมบอยค่ะปัจจุบันอายุ หกสิบเอ็ด ปีนะคะเป็นอดีตเจ้ากรมพระธรรมนูญประวัติการศึกษาได้เป็นศิษย์เก่าสวนกุหลาบวิทยาลัยรุ่น เก้าสิบเจ็ด จบปริญญาตรีนิติศาสตร์บัณฑิตที่รามคำแหงรุ่นที่สิบนะคะปริญญาโทนิติศาสตร์มหาบัณฑิตมรามคำแหงรุ่นที่ห้าปีสี่แปดปริญญาโทศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาบริหารงานยุติธรรมมเกษตรศาสตร์นะคะแล้วก็จบปริญญาเอกนิติศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิติมาศักดิ์จากมรามคำแหงปีหกสามถึงแม้ว่าจะไม่ได้จบนายร้อยจปรนะคะแต่ก็รับราชการทหารมาโดยตลอด ได้เข้าทำงานในสายงานกฎหมายในกรมพระธรรมนูญตั้งแต่ระดับต้นกระทั่งเติบโตเรื่อยมาหนึ่งตุลาคมหกหนึ่งถึงสามสิบกันยายนหกสองดำรงตำแหน่งหัวหน้าสำนักตุลาการทหารและตุลาการพระธรรมนูญหัวหน้าศาลทหารสูงสุดสำนักตุลาการทหารกรมพระธรรมนูญมีตำแหน่งหน้าที่ดูแลศาลทหารทั่วราชอาณาจักรและกระบวนการยุติธรรมของทหารทั้งหมดหนึ่งตุลาคมหกสองถึงสามสิบกันยายนหกห้าดำรงตำแหน่งเจ้ากรมพระธรรมนูญกรมพระธรรมนูญส่วนประวัติการอบรมอื่นๆนะคะอย่างเช่นจบหลักสูตรชั้นต้นรุ่นที่สิบห้าโรงเรียนเหล่าทหารพระธรรมนูญกรมพระธรรมนูญหลักสูตรเสนาธิการทหารรุ่นที่สี่สิบแปดวปอรุ่นที่ห้าสิบเก้าค่ะ
ครับนี่คืออดีตเจ้ากรมพระธรรมนูญฉายาเจ้ากรมบอยนะครับที่ตอนนี้มาทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษารองนายกสมศักดิ์แล้วก็อาจจะมาช่วยดูสอบต.คู่ไปกับทางด้านพันตำรวจโทวรรณพงษ์คชรัตน์ซึ่งเป็นเลขาธิการสอบต.ตอนนี้หรือเปล่า
ซึ่งตอนนี้คุณสมศักดิ์เนี่ยคือรับผิดชอบสอบตใช่ไหมคะแต่ว่าเรื่องกอรมนภาคสี่ส่วนหน้าก็คาดการณ์แนวโน้มว่าอาจจะได้ดูแลส่วนนี้ด้วยเหมือนกันหรือเปล่านะคะ
ครับ ฮะ ครับคือหลายคนบอกว่าการแต่งตั้งในรอบนี้ด้วยความที่มันมีความลักลั่นกันเนื่องจากหลายกลุ่มหลายก๊วนผสมผสานกันมาเป็นรัฐบาลมันก็เลยจะมีบางกระทรวงที่ดูเอ๊ะตำแหน่งเนี่ยมันมีความทับซ้อนกันบ้างหรือเปล่าแต่การร่วมงานกันคงจะต้องพิสูจน์หลังจากนี้นะครับว่าจะเกิดปัญหาไหมหรือจะราบรื่นหรือเปล่า
แต่นี่ผ่านมาเดือนกว่าๆการแต่งตั้งยังไม่จบนะยังมีมาอยู่เรื่อยๆนะคะ
ฮะ ที่ปรึกษานี่เยอะมากที่ปรึกษาที่เราจำแทบจะไม่หมดทีเดียวนะครับ
เยอะมาก มีอะไรอ่ะที่ปรึกษาเลขาธิการ
อืมฮะมัน
คณะอนุกรรมการ
มันยังไม่เต็มโควต้าไงมันยังตั้งได้อยู่นะครับรวมถึงที่เป็นตำแหน่งที่ไม่มีผลทางกฎหมายด้วยก็สามารถตั้งได้เช่นเดียวกัน
ใช่ใช่ค่ะ